วันเอดส์โลกนะครับ ก็ขอพูดเรื่องของเอดส์นิดนึงเนาะคือเอดส์กับ HIV แตกต่างกันนะครับเอดส์เนี่ยจะเป็นเรื่องของภาวะโรคต่างๆที่แทรกซ้อนที่เกิดมาจากการที่เราเนี่ยเป็นภูมิคุ้มกันบกพร่องติดมาจาก HIV ซึ่งทฤษฎีของ HIV เนี่ยมีหลายอย่างที่เราอาจจะต้องให้ความรู้เพิ่มเติมกับเยาวชนกับวัยรุ่นนักศึกษาหรือประชาชนทั่วไปเนาะซึ่งนวัตกรรมของการพัฒนายาต่างๆหรือเรื่องของการใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันกับ ผู้ติดเชื้อหรือคนที่ติดเชื้อใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับ เจ้าตัว HIV เนี่ยก็เป็นเรื่องปกตินะครับเพราะฉะนั้นการตีตาการขอผลเลือด เธอติดเชื้อ HIV หรือเปล่าห้ามทำงานนะอะไรอย่างเงี้ยมันควรจะต้องหมดไปละเพราะว่า HIV มันก็คือไม่ต่างอะไรกับโรคที่จะต้องกินยาเพื่อควบคุมสิ่งนี้ไปไม่ต่างกับเบาหวานความดัน ประเด็นที่สำคัญนั่นก็คือเรื่องทฤษฎี U เท่ากับ U อันนี้เนี่ยก็เรื่องหนึ่งเนาะ เดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไป แต่อย่างที่บอกครับว่าข้อควรรู้เลยนั่นก็คือว่ายา PrEP และยา PEP PrEP และ PEP มีตัว R กับไม่มีตัว R นะ PrEP กับ PEP เป็นอย่างนี้ ยา PrEP เนี่ยสำหรับคนที่มีพฤติกรรม มีเพศสัมพันธ์บ่อยๆอาจจะต้องเปลี่ยน คู่นอนเยอะ เป็นแบบ ซิ่งซิ่งนิดนึงก็ใช้ยา PrEP ในการรับประทานเพื่อป้องกันการติดเชื้อ HIV อันนี้ก็มีผล 90 กว่าเปอร์เซ็นต์ในการที่จะป้องกันเรื่อง HIV สำหรับใครที่มีพฤติกรรมความสุ่มเสี่ยงก็สามารถไปรับยาตัวนี้เนี่ยได้นะครับที่สภากาชาด ใช่สภากาชาดก็มี ศูนย์อะไรเงี้ยต่างๆโรงพยาบาลก็มีนะไปเช็ครับฟรีอยู่ในสิทธิ์ อีกอันหนึ่งนั่นก็คืออันเนี้ยควรรู้อย่างยิ่งมันคือยาเป๊ป PEP ถ้าสมมุติว่าเรารับเชื้อ โดน กระทำแบบไม่ตั้งใจหรือเกิดอุบัติเหตุ ถุงแตก อะไรต่างๆรีบไปหาหมอแล้วขอยาเป๊ปมาทาน ภายใน72ชั่วโมงหรือ3วัน ยิ่งไปเร็วยิ่งดี ย้ำนะครับยิ่งไปเร็วยิ่งดีเพราะมันจะไปลดความเสี่ยงเมื่อคุณรับยาตัวนี้เข้าไป มันก็จะทำให้คุณเนี่ยเสี่ยงต่ำ โอเค อันเนี้ยต้องรู้ เกิดแบบ เมาไม่ได้สติมาตื่นมาเอ้าฉันจะทำยังไง1 2 3 4ไม่ต้องสวดมนต์ไปหาหมอก่อนไปรับยาเป๊ปมากินก่อน ป้องกัน HIV นะอ่ะอันนี้ก็เป็นแบบเรื่องเบื้องต้น U เท่ากับ U ไวรัสโหลดนู่นนี่นั่นเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับเอาเรื่องนี้ก่อนยาเพรพยาเป๊ปนะแล้วก็การลดการตีตาอย่าไปถามหา ผลเลือดจากคนอื่นเขาไปไม่มันเป็นเรื่องปกติแล้วตอนนี้ และนวัตกรรมที่เรากำลังรอลุ้นอยู่นะครับ นั่นก็คือนวัตกรรมเรื่อง mRNA วัคซีนที่สำหรับจะช่วยในการพัฒนาเพื่อป้องกันไอ้เจ้าตัวเชื้อ HIV นี่แหละ เรากำลังจะมีวัคซีนเหมือนโควิดนี่แหละ แต่ว่าเป็นเชื้อ HIV เจ๋งไหมล่ะ